ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดตัดผมชาย by KTO Academy ครับวันนี้เรามาเรียนรู้นะครับ มาดูศึกษานะครับ มาการทำงานในรูปแบบของงานคัด <coughs> หรืองานตัดในแนวของผมชายนะครับ ในสไตล์รองทรงสูงนะครับพอยแรกจุดแรกนะครับ <coughs> อ๊อดมีการนำพาโดยการใช้หวีบางนะครับ กดให้แนบนะครับ หรือการสร้างปลายกระดก เพื่อสร้างกรอบปลายชายแนวในลักษณะกรอบทรง ให้กึ่งลักษณะของงานไล่กรอบปลายชายแนวให้เป็นแนวของรองทรงสูงนะครับ เสร็จแล้วเราถามนะครับว่าต้องการบางกันนี่ไหมเขาบอกว่าโอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับการเก็บลักษณะขอบปลายชายแนวหรือลักษณะของทรงนะครับ <coughs> เขาต้องการนะครับให้ลักษณะของการไล่หรือลักษณะของโซนของด้านข้าง ลักษณะของการเนียนหรือให้มีเนื้อผมนิดนึงนะครับ การคัดหรือการตัดในแนวของผมชายเนี่ยมันจะมีอยู่2อย่างนะครับ อย่างแรกนะครับ ถ้าท่านยังเป็นน้องใหม่นะครับ ใช้ number เลยนะครับนะ อย่างผมสั้นๆอย่างเงี้ยอาจจะใช้เป็นเบอร์1นะครับหรือเบอร์2ก็ได้ แตะแล้วก็ลูดให้ถึงขอบปลายชายแนวโดยลักษณะของปลายคิ้ว หรือสูงกว่าคิ้วมานิดนึงนะครับ โดยการวางตัว center หรือตัว guideline แนวนะครับ อยู่ในโซนของซีกด้านบนขอบปลายชายแนวของจรออกมาไล่ให้เขากลมกลืนกัน เสร็จแล้วเราขยับมาในโซนของปีกของซีกด้านหลัง นะครับ การที่เราไล่ในกรอบปลายชายแนวในโซนของซีกด้านหลัง เราต้องการให้เขาเชื่อมต่อในจุดนี้ก็คือการที่เราคัดหรือตัดในจรเสร็จแล้ว เรามาขยับในโซนของซีกหลังหู หรือไล่กรอบปลายชายแนวในลักษณะของโซนของหลังหู ให้เขาออกมาได้ smooth นะครับ หรือลักษณะของความกลมกลืน หรือลักษณะของความเด่น หรือลักษณะของความสวยงาม ครับวันนี้ผมอ๊อดนะครับ สมจิต ดิษภักดีนะครับ หรือ KTO Academy นะครับ เอาการทำงาน เอารูปแบบของงานคัดหรืองานตัดในแนวของรองทรง หรือเป็นกึ่งของรองทรงสูงนะครับ มาเล่าสู่กันฟัง เพื่อนน้องนะครับ ตลอดจน FC ทุกท่านนะครับ ท่านก็สามารถศึกษานะครับ เรียนรู้ได้นะครับ กับอาจารย์อ๊อดสอนตัดผม KTO Academy เสร็จแล้วเช่นเดิมนะครับ อ๊อดมา trim มาเล็มมาเก็บลักษณะกรอบของทรง จุดหมายหลักก็คือการที่เราคัดตัดไปแล้ว เรามาเช็คหรือมาตรวจดูนะครับ ว่าขอบปลายชายแนว ในลักษณะของทรงที่เราคัดหรือเราตัดนะออกมาได้สมบูรณ์แบบไหมครับนะ การทำงานในรูปแบบของอ๊อดสมจิตดิษภักดีหรือ KTO Academy เนี่ยเราเน้นหรือการ apply หรือเอาแนวของ fashion สวยหรูเก๋เท่นะครับในสไตล์ KTO ความหมายของอ๊อดก็คือ1นะครับเราเอาแนวของซาลอนนะครับก็คือการเอาแนวของผมหญิงมาประยุกต์นะครับในกึ่งของ barber หรือแนวของผมชาย การ apply หรือดัดแปลงเนี่ยบางครั้งต้องยอมรับว่าความทำงานแต่ละสัดส่วนเนี่ยอาจจะมีต่างกัน อย่างกึ่งของซาลอนเนี่ยเขาต้องการให้มีเหลือเนื้อผม อย่างเคสเนี่ยนะครับอาจจะลักษณะของการไปปกปิดในกึ่งของผมขาว เราควรจะต้องเหลือเนื้อผมไว้นะครับ ถ้าเราไม่มีเหลือเนื้อผมในขอบลายชายแนวเนี่ยเวลาเอาสีหรือ color ไปปกปิดเนี่ยมันจะเขาเรียกว่าเป็นมันจะไม่ติดนะครับ เพราะว่าเหมือนกับมันไปเป็นก้อนหรือลักษณะของการเอาสีมาป้ายนะครับ หรือเป็นลักษณะของดำๆสิ่งที่ดีที่สุดก็คือต้องมีเนื้อผมนะครับ อันนี้ถือว่าผมเป็นครูคนหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็นการบอกกล่าวนะครับ หรือเป็นการเล่าให้ฟังนะครับ ว่าบางทีเราเห็นนะครับ ผมขาวจริง แต่เขาต้องการที่จะปกปิดนะครับ ผมขาวนะครับ ควรใช้ลักษณะของหวีรองหรือ number เนี่ยไล่ลักษณะให้เหลือเนื้อผมนิดนึง ให้เหลือขอบลายชายแนว เพื่อลักษณะของงานลง color หรือทำสีจะได้ออกมาถึงความสวยงาม เสร็จแล้วออสขยับมาในโซนของซีกด้านซ้ายนะครับ หรือลักษณะของหลังหู หรือกึ่งของคลอเคลียร์นะครับ จุดหมายหลักเช่นเดียวกันนะครับ guideline เกณฑ์ลักษณะกรอบของทรงจากโซนของซีกด้านขวาที่เรา cut หรือเราตัดแล้วนะครับ เรา guideline มาเป็นนำพานะครับ จากการวางหวีในกึ่งของ straight หรือเป็นแนวของเส้นตรง เพื่อไล่กรอบลายชายแนวในกึ่งของพีระมิด เน้นลักษณะกรอบของทรงออกหมายถึงความโดดเด่น หรือลักษณะของศีรษะหรือโครงสร้างหัวทุยนะครับ อันนี้เป็นการนำพาดีกว่านะครับ ที่ออสนะครับและทีมงาน KTO Academy <coughs> เอาแนวทางนะครับ หรืองานตัดผมชายมา apply มาดัดแปลง <coughs> เสร็จแล้วนะครับออสขยับมาในโซนของซีกหลังหู หรือลักษณะของตัวเชื่อมในลักษณะของหูนะครับ และลักษณะของด้านข้าง ตลอดจนถึงขอบปลายชายแนวของด้านท้ายทอย อันนี้เป็นตัวเชื่อมต่อนะครับ การทำงานในรูปลักษณ์ของ KTO Academy หรือการเรียนรู้ในรูปแบบของเราเนี่ยเราเน้นลักษณะของการทำงานแบบเรียบง่าย หรือหลักแบบบ้านๆนะครับ ความหมายของออสก็คือ1นะครับมี clipper หรือปัตเตอร์เลียนมาไล่ขอบปลายชายแนวของทรง 2 ก็คือไล่และโซนของซีกด้านข้างนะครับ3ก็คือด้านหลัง หรือลักษณะของความทุย4นะครับขอบลายชายแนวอาจจะเป็นปีกซ้ายปีกขวานะครับ ตาม crown area รูป heart รูปมงกุฎของทรง 5 ก็คือการเช็คหรือการเก็บลักษณะกรอบของทรง 6 7 นะครับก็คือการไล่ลักษณะส่วนสันต่าง อาจจะ cut หรือตัดในลักษณะมุมหรือจากองศา หรือวางลายวางแนวลักษณะกรอบของทรง เพื่อให้ลายแนวหรือกรอบของทรงออกมาได้ลักษณะของความกลมกลืน หรือกึ่งของความ smooth หรือลักษณะของความโดดเด่น หรือการดีไซน์ในสไตล์ของครับ เสร็จแล้วเราจะเห็นนะครับทรงหรือ body เขาออกมาได้จรูดหรือออกมาได้กึ่งของความสวยงาม <coughs> เสร็จแล้วนะครับออสมา trim มาเล็มมาเก็บลักษณะโซนของซีกด้านบน โดยการใช้เป็นกรรไกรหรือลักษณะเก็บของทรง โดยปัดหรือเสยนะครับให้มาอยู่ในโซนของซีกด้านหลังนะครับ ครับวันนี้ผมออสนะครับ สมจิตนะครับจิตภักดีหรือ KTO by Academy เอาแนวทางของงาน cut หรืองานตัดใน ของผมชายนะครับ มีการแพน 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวนะครับ หลายท่านนะครับที่รับชมนะครับ ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้าไปชมได้นะครับ สุดท้ายเราจะเห็นนะครับการตั้งในลักษณะโซนของกึ่งกลาง หรือ crown area หรือกึ่งของพีระมิดเพื่อไล่กรอบลายชายแนวออกมาถึงความโดดเด่น หรือกึ่งของความสวยงาม อย่าลืมนะครับ TikTok เพียงท่านศึกษาเรียนรู้ หรือพิมพ์เข้าไปว่านะครับ อาจารย์อ๊อดสอนตัดผม หรือแอด <coughs> เอกมครับ SOMJIT นะครับ อ๊อดสมจิตหรืออ๊อด TikTok ตรงนี้ท่านก็สามารถจะศึกษาเรียนรู้ได้ ผมหญิงผมชายเกล้าผมแต่งหน้าทุกรูปแบบอ๊อดมีการแพนไปในช่อง TikTok นะครับ ส่วนทาง Facebook Live แต่ละวันอ๊อดเอางานเอาข่าวสาร เอารูปแบบต่างๆนะครับ มีการแพนมีการแชร์ ไปทางช่อง Facebook Live Everyday นะครับ อาจจะเป็นงานที่อ๊อดเคยแข่งนะครับ หรืออาจจะงานที่เคยโชว์ อาจจะงานเรียนรู้ในแขนงของสายวิชาชีพต่างๆ ผมหญิงผมชายเกล้าผมลักษณะของงานเรียนรู้ต่างๆ อ๊อดมีการแพนหรือแชร์ไปทางช่องนะครับ ทางช่อง Facebook Live Everyday ส่วนทาง YouTube นะครับ อ๊อดมีการแพนไปทางช่องอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube หลายๆท่านเข้ามารับชม หรือหลายท่านเข้ามาศึกษา หรือหลายท่านเข้ามาพัฒนา ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็ก <coughs> หรือเข้าไปรับชมได้นะครับทางช่อง YouTube อย่าลืมนะครับ พิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube อาจจะเป็นลักษณะของงานเรียนรู้ หรืออาจจะเป็นลักษณะของงานแขนง หรืออาจลักษณะของงานเรียนรู้ในแขนงสายวิชาชีพต่างๆ ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กได้นะครับ ส่วนนะครับทางช่องนะครับ <coughs> YouTube นะครับ อันนี้เป็นหัวใจหลักเลยนะครับนะ บางท่านนะครับอาจจะศึกษาแล้ว อาจจะเรียนรู้แล้วนะครับ ท่านอาจจะครับอยากจะศึกษาอีก อยากจะเรียนรู้อีกนะครับ เพียงพิมพ์คำว่านะครับ อาจารย์อ๊อดสอนตัดผมทาง YouTube นะครับ ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กนะครับ หรือเข้าไปเรียนรู้ อาจจะเป็นผมหญิงผมชายเกล้าผมแต่งหน้า ทุกรูปแบบของเวอร์ชั่นของเสริมสวยนะครับ ท่านก็สามารถศึกษาและก็เรียนรู้ได้นะครับ ทางช่อง YouTube สุดท้ายนะครับ อ๊อดมีน้องใหม่มาแรงนะครับ หรือทางช่องเรียว ตรงนี้เขา open นะครับ หรือเปิดกว้าง ให้เพื่อนให้น้องนะครับ ตลอดสายแขนงของวิชาชีพนะครับ ได้มีโอกาสศึกษาและก็มีการเรียนรู้ หรือลักษณะของการพัฒนา หรือเอางานของท่านที่ถนัด present หรือ content ได้นะครับ ทางช่องเรียวตรงนี้เขา open หรือเปิดกว้างนะครับ ให้เพื่อนให้น้องตลอดจนสายทางที่ชอบในแขนงของเสริมสวยนะครับ ท่านก็สามารถศึกษาและเรียนรู้ได้นะครับ ทางช่องเดียวนะครับ สุดท้ายเรามาดูเทคนิคของการ blow การไดร์การเป่าเซต การจัดทรงหรือการลักษณะของการดีไซน์ ในรูปแบบของทรงหรือลักษณะแขนงของสายเสริมสวยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแนวทาง จะเห็นนะครับขอบลายชายแนวในกึ่งของรองทรงสูง ออกมาถึงความโดดเด่น หรือลักษณะของความสวยงาม ครับเพื่อนน้องนะครับ ตลอดจน FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอ๊อดสมจิต ดิษภักดี หรือ KTO Academy ขอขอบคุณเพื่อนน้องตลอดจนสายทางทุกท่านที่ท่านยังรักนะครับ และยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมเขต